อยู่ตรงไหนของชัยนาทอำเภอนรงค์นะคะ
อันนี้เราเปลี่ยนเป็นจับนอกนะครับมันจะมีเบอร์อยู่นะว่าหนึ่งสองสามดูยังไงครับนี่ดูตรงนี้เผื่อมีคนไม่รู้
อ่ะเราลง
นี่ครับเลขหนึ่งอันนี้คือหัวที่หนึ่ง
เดี๋ยวเขาบ้านลงมาเดิมเลย
ใส่อันนี้อันที่หนึ่ง แล้วมาดูเลขตรงนี้ นี่หนึ่งคือถ้าใส่ก็คือใส่นี้ก่อนมับ สอง
ก็แข่งมีของเหลือสิบคนครับ
เลขก็อยู่นี้สองใส่ตามกันสองใส่นี่
ดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมี
นะคะ
ก่อนใส่ทำมันสกปรกเราต้องเป่าเป่าสะอาดนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะฟิตพอดีเลยเขาทำมาพอดีเวลาเสียบเนี่ยปึ๊บ
สวยมากสวยเหมือนคนทำเลยอะ ด้านนี้คือเรียบนะคะด้านบนเรียบ
เลขมันอยู่คนละที่นี่หว่า
อืม
ด้านบนตรงหัวเราสามารถกัดตำแหน่งเกียร์ได้แล้วก็กัดชื่อกัดลายได้เลยนะคะ
มันเลขนี้อยู่เหมือนนี้ ใช่ไหมเลขอยู่ข้างๆ ไปหนึ่งเข้าแล้ว
ชื่อกิ๊กชื่อแฟน
สองฝั่ง
สองฝั่ง
ชื่อเมียนะคะกัดได้ไหมเท่าไหร่ครับทักแชทได้เลยค่ะพี่ทักแชทได้เลย
สองครับ
สนใจหัวเกียร์ทักแชทได้เลย ขอบคุณครับ
อันนี้คือจับนอกนะครับ จับนอก มันเป็นฟันจับกันถ้าจับในจะเป็นอย่างนี้จับนี้ก่อน โอเคอันนั้นเข้าแน่นอน อ่ะเข้าเรียบร้อยครับสาวฟัน ถ้าใส่ไม่ตรงไม่ตรง mark อะเวลา จะทิ้งงานมันจะเหวี่ยง
หัวเกียร์ฟอร์ดเท่าไหร่ครับฟอร์ดอ่าฟอร์ดตัวไหนครับ
เยื้องศูนย์ แต่เยื้องศูนย์ก็ใส่ใช้ งานสำหรับการเยื้องศูนย์ก็ได้นะครับแล้วแต่คนใช้
ฟอร์ดปีไหนคะพี่ทักแชทได้เลยค่ะ
กลับมา
จับฟันไหน
ฟอร์ดปีไหนแจ้งมาในแชทได้เลยนะคะ
ฟันนอกเลย
อ่ะมันจะฟัน
เล็กอะไรเลย
ฟันได้เลยนะ
ไม่แน่ใจ
จะแตกปะ
อ่ะพอ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูเลยครับว่าศูนย์ที่เขากลึงมานี่ศูนย์นี้กับศูนย์นี้ตรงกันไหมถ้ากลมแสดงว่าตรงกัน
เท่าไหร่ได้เลยค่ะหัวเกียร์ดีแม็กเท่าไหร่ครับสมอย
โอเค
อันนี้เป็นของดีแม็กห้าเซนนะคะ
เห็นไหม มันจะไม่โยนเลย
ฟอร์ดมีตัวไหนไหม
เพราะว่าเขากลึงอันนี้มาพร้อมกัน
ตัวนี้เป็นของหน้าไลท์นะคะทักแชทได้เลย
นี่คือเกียร์ก็สามารถคว้านได้
แล้วเนี่ย
ไอ้ใช่แล้วอันนั้นเลย
ทักแชทได้เลยนะคะ
ใส่ไป
ทักแชทได้เลยเพราะว่าแจ้งภาระหน้าไลท์ไม่ได้นะ
ต้องลองใช่ไหมเนี่ย
เรา
คะ ทักแชทช่องที่ไลท์ได้เลยนะคะ
เราใส่ฝั่งนี้ อ่าต่อไปเราจะมากลึงกันครับ
ให้ดูว่าจริงนะ
ไหมอ่ะ
กลัวขนาดขาดอะ
ขนาดขาดไม่เป็นไรอยากขนาดเกินอย่างเดียว
ชนมาแล้ว เท่าไหร่กำลัง ทำไว้ราคานะคะ แชทต่อต่อค่ะพี่ทักแชทต่อต่อได้เลยนะคะ ทักแชทเข้าไปได้เลย กำลังคูมูเล่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ไปฝั่ง
ไม่ได้ตั้ง
ใช่ค่ะกำลังคูความมูเล่
อ่าหมุนเข้าไป
มันจะหมุน
นะคะ
จับเลย
อยู่ก่อน
ฟ้าลูความมูเล่ค่ะ ฟ้าลูเท่าไหร่คะ ไม่ใช่ค่ะ ขยันต่อมานะคะ
แล้วพี่ก็จะโดนด่าอยู่คลิปว่าเราสองคนไม่ใส่แว่นยายกัน
เออ
ตาสิโอ้โหร้อยตบพวกตั้งนานไม่ตบ
กำลังคิดอยู่
คิดว่า
จะตอบยังไงเดียว
อุตส่าห์บอกแว่นยายแล้วเงียบกริบเลย
เราอยู่ไกล
เหตุผลเราอยู่ไกลครับไอเหตุผลจริงๆคือเราไม่อยากใส่มันเกะกะ
นี่ทางใช้ได้เลย
บางทีแบบมันฝ้า
จางดีครับเป็นดี
พี่นะ
ทำไมก็
ออกมารอบนี้ลองวัดก่อน
เยอะต้องสามมิล เองคงไม่กินทีละ มิลครึ่งหรอก
ก็หนูกลัว
ตอนนี้น่าจะประมาณเอาออกมานี่ก็จะได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าจุดห้า แต่หนูยังมีไง อ่ะประมาณยี่สิบห้าจุดห้าครับ
กระเด็น
อย่าบอกกันเองเขาตานะเมื่อกี้บอกยังทางอยู่เลย
กระเด็นโดนแขนเลย
ลองไหมลองวัดไหม
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย น่าจะเกือบยี่สิบแล้ววะ
ตาแดดหน้าแดงเลย ใช่ค่ะไปตากแดดมาหน้าแดงแล้วก็
เอาไง ยี่ห้าเท่าไหร่นะพี่บอกยี่ห้าจุด
ไปขี่รถเล่นมานะคะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกลับมาไลฟ์
ไป
นี่ค่ะหน้าแดง
มันติดอันเนี้ย
อันนี้เปลี่ยนฝั่งกัน
อ่าแม่แม่ก็ไม่ใช่รู้นะ
เนี่ยมันติดอันเนี้ยอะไรวะ
เปลี่ยนฝั่ง
ฝึกขับแบบโก แล้วบ้านก็จะฝึกขับนะคะ
อ่ะวัด
แต่ตอนนั้นผิดแล้วแหละ
โอ้พลาดไปเยอะหรือเปล่า
มาก
มาเจ็ดแล้วแม่ง
อีกนิดเดียว
เออ กินเยอะจังวะ
ก็ไม่รู้สึกก็ไม่ได้กินเยอะนะแต่แบบ หนูระแวงเลยเพราะว่ามือนะ
นิดนึงพอเลย
อีกสักสองรอบไปกลับ
กินที่นิดเดียวนะ
งั้นสอบถามพูดคุยได้ สลับแล้วมีสาวพูดคุยได้นะคะ ฟังเสียง มากเลย
รถจากไม้อีก
ไม่ได้ยินเสียง
รถไม้อีกไม่เป่าอีก
มาที่ตามที่เลย
อะฟังเสียงก่อน
อ่ะ ฟังเสียงฟังเสียง ยัง
มันหมุนออกไหมเนี่ย
แดง โดนแดดโดนแดง
ยังยังไกลแล้วนิดนึงโอเคไปเลย นิดเดียว
เป็นไม่เห็นร้านโคอยู่ ไม่ใช่หนองบัวหรอคะไม่ใช่ไปตำบลไร่พัฒนาค่ะ ไม่ได้กับหนองโพ มาทำไม ทำไมทำไมคือนะคะ น้อง
เนี่ย
มารู้แต่ว่า
เดี๋ยวจะมอง
มาว่าไหนวะ
ตัวเลขก็มองไม่เห็นใช้กะเอาอย่างเดียวเลย
ยายมาจากกินบ้านเหรอ คุณมาจากกินบ้านเหรอ สวยค่ะ ใกล้ๆแต่ว่าไม่รู้นะคะ ใกล้ๆค่ะสวยค่ะ
ไม่ขาดก็พอดี
แค่นี่
เชื่อได้หรือเปล่า นะ
อ่ะ
นะ
เอาแล้วนะ
พี่พิมพ์ได้เลยค่ะนามสกุลช่างเก่งชัยนาทพูดไทยชัดมาก
นั่งไง
เดี๋ยวไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงอะไรแล้วเมื่อกี้มันยี่สิบเจ็ดจุดสี่แล้ว
เป็นคนไทยค่ะ
เอาพี่ว่าเอง
เป็นคนไทยแต่หน้าออกจะลาวนิดหน่อยนะคะ
เราต้องให้ได้เท่าไหร่ยี่แปด
พิมพ์ให้นะคะ
ยี่แปด
ยี่หก
ไม่ได้ไปค่ะ
ยี่แปด
ตอนนี้น้ำท่วมสายทัวร์
อ้าว เท่าไหร่ก็ได้
ก็เลยกลับไม่ได้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
พาไปทั่ว
เองลงไปไว้ตรงนี้เลย ยี่แปด
คุณหน่อย
ลองเอาออกมาวัดนะ
ว่างมาทำให้ดูนะคะ
เพื่อนอีก ได้ใช่ไหม
แปด
เอาออกนะ
รถมอย
เข้าเลย
ขอบคุณครับ ขวาน ด้ามขวาน ด้ามขวานใช้
ยี่แปด
ด้ามขวานใช้กระดาษแข็ง เพื่อลด
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
ถูกจัง เพื่อลด
ทุกจัง ที่จริงมันทำให้มันไปตรงนี้
ก็มี มีรองอยู่นะคะ
ได้ครับ ไม่ใช่แก้ของเขา
ค่ะค่ะอ่าประคองค่ะไป
ร้อยค่ะ ครับ